<laughs> ยังไม่มีใครเข้ามาดูเลย นะสิครับ
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสอง
เรื่องยังไม่มีใครเข้ามาเบิ่งเลย
สี่
คือบ่สวัสดงสวัสดีไป
อ้าวยังไม่มีใครเข้ามาเบิ่งเลย สวัสดีค่ะ
เพิ่นบ่ย้อนหลังเดะซะ
เอา
คือปัญญาบ่
เหรอ
คือส่ำนี้
<laughs>
ปัญญาอ่อน
คำชะอีสามสิบหกเขาวงแปดสิบแปด สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสองหนึ่งศูนย์สี่
ตอนนี้ก็กำลังจะกลับระยองกันนะคะ
เขาวง
เพิ่งถึงเขาวงดงหลวง ดงหลวงกันนะคะ พวกมันจะออกไปทางเส้นถนนตัดใหม่กาฬสินธุ์นะคะ ที่เขาทำใหม่แบบไม่มีไฟแดงเลยนะคะ ขับแบบเหมือนทางด่วนเลยขึ้น
ขับต่อไปอีกเก้ากิโลเมตร
ขับตรงไปเลยอย่างเดียวเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ โอ้ได้เบิ่งแต่สุดคุยเด้อ ชุดคุยเราจะเอากลับไปถ่ายรูปกับเพื่อนนะคะ เพื่อน เพื่อนรอถ่ายรูปอยู่นู่นนะคะ ชุดขาวเธอก็ดำดำ
โย
ฝนตก
ยืนตากฝนเนาะ สิเฮ็ดแนวใดก็บ่เฮ็ด แห่เข้าไปข้างในก็บ่เข้า
<coughs>
พากันยืนตาก
ในหอประชุมก็ว่างก็บ่ให้เข้าไป หอประชุมน้อยนะ ก็ให้ยืนตากฝน เธอก็ยืนตากฝนเปียกลูกน้องก็เปียกหมดดำหมด สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ สวัสดีนะคะ เมื่อวานนะคะ ก็รับเสร็จ สิบเอ็ดโมงนะคะ ไม่มีเวลาไลฟ์สดถ่ายคลิปเลยนะคะ พวกเราก็ไปถ่ายรูปนะคะ เมื่อยค่ะ ขนาดนั้นยังออกจาก ออกจากมอก็สามโมง สามโมงสี่โมงแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้สลบสลายเลยค่ะ แบบเมื่อย แบบร่างกายไม่ได้พักผ่อน มาหูเมื่อตอนวันใหม่สกีดพี่แบงค์
อิหยัง ปวดขี้บ่
บอกพี่แบงค์หนูจะนอนแล้วสกีดให้ชาร์จแบตโทรศัพท์ให้ก็เลยชาร์จให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็หลับ ก็เลยทักหาเธอว่าเธอไปไสนี่สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะซันเดอร์ขึ้นกำลังขึ้นเขา มันเป็นคล้ายๆภูพานหน่อยเนาะแม่นบ่อืมเย็น เย็นปุบวัดมาเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปถึง ตอนเย็นเราก็น่าจะถึงประมาณ ตีห้านะคะแฟนกับก็ขับรถแบบไม่รีบกันนะคะ ง่วงก็จอดพักกันนะคะ แล้วก็ ตีห้าก็เอาของลงอะไรเสร็จแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานนะคะ น่าจะประมาณนั้น มื้ออื่นนี่ต้องขอไปซอยออมอีก มันมีปัญหาเรื่อง สาภาพเขาไป กับเด็กน้อย สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะคะ เข้ามา มาเว้ามาคุยกันก่อนเด้อ ก่อนแบ่งสิรับยาวบ่แม่นว่าสิขับรถยาวได้รับยาว <laughs> ก่อนแม่สินอนจนฮอดระยอง น่าจะเปลี่ยนกัน กอบนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนเย็นได้ยังกินเนาะแบงก์ก็ไปเอาไก่ทอดพี่เบียร์มากินนะคะ คนขายดีค่ะนะคะ ไปขึ้นไปเอาไก่มาให้เพิ่นอีกตั้งรอบหนึ่ง โชเฟอร์ค่ะ สวัสดี
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
คนขับรถก็อ้วนๆพุ่งออกพอ
เออ
<laughs> นี่นะคะเรา เราไปทางเขาวงกัน เอ้ยไม่ใช่ไปทาง ดงหลวงกาฬสินธุ์นะคะมันจะไปออกถนนตัดใหม่ที่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเขาช่องแคบว่ะหรือเอียนี่แหละ ที่เขาถ่ายรูปกันนะคะ มันถนนมันดีนะคะ มันขับรถแบบไม่ต้องมีไฟแดงนะคะ เราก็ขับรถยาวไปเลยค่ะ แต่น้ำมันรถเราต้องเต็มถัง เพราะว่าที่นี่ไม่มีน้ำมันเอ้ยไม่มีปั๊มเลยนะคะ มันมาแบงค์มาครั้งก่อนก็โอ้ ขับรถวนหาปั๊มนานมาก สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ สีเนเดอร์หนาสดนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะ เมื่อไปไปเบิ่งไอเบียร์ขายของว่า เมื่อนี้พี่พี่ไปทางไหน หรือว่าเขาไหลแต่เว้นหมดเขาต้องไล่ดึกกว่านี้ <laughs> เดี๋ยวมีพี่พี่เขามาเบิ่ง
รถหลายเด้อ
ถนนมันก็ดีอะเนาะ บ่ขรุขระ แต่แค่มันเป็นในหมู่บ้านซื่อซื่อ
ใส่
มัน มันอยากขับยากจักหน่อย แต่ว่าตอนเรามาดึกอะ โอ้ มอไซค์ก็บ่มี เขาพากันนอนหมดแล้ว ปั๊ม ปอตอทอบ่นี่ บ่แม่นธวัชชัย สีคือปั๊ม ปอตอทอค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ
เขาวงบ้านใหญ่คำชะอี
คำชะอีเราต้องไปทางนั้น
คำปลาลาย
คำบ้านปะ บ้านคำปะหลาย
หนองแคน
หนองแคน
ก้านเหลืองดง
เคยแต่ได้ยินชื่อบ้านก้านเหลือง
สี่ร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายที่ทางแยกก้านเหลืองตรงเข้าสู่ถนน
กุฉินารายณ์
หนึ่งร้อยกิโล
หมายเลขสองสองเก้าสอง
เนี่ย โรงเรียนบ้านก้านเหลือง
ตรง
วัดภูกำพร้า
เลี้ยวซ้ายที่ทางแยกก้านเหลืองตรงเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสองเก้าสอง
ไปทางนี้
ไม่
อันนี้ไปไส อันนี้ไปเขาวงไงตรงไปเขาวง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองสองเก้าสองอีกสิบแปดกิโลเมตร
ไปนี่
มันหลายแล้ว
สวัสดีค่ะ
รถคืออืดแท้นั่งสองคนมันก็มี
ของอะไร ได้หยังกินแลงน้อ วิทยาลัยการศึกษาเขาวง ขับคันนั้นก็ว่าบ่อืดแล้ว มาขับคันนี้ว่าอืดบ่ ขับนั้นน่ะเหยียบเต๊าะเดียวก็ฮอดร้อยแล้ว <laughs> ก็เลยว่า อั่น ขับมาก็เลยบอกว่าขับ อั่น เลาถามว่ารถ อั่น ดับรถหยังอยู่บ่ บ่เดะค่ะ ขับง่ายอยู่ เพราะว่าขับลื่น เหยียบเกียร์ก็โอเคอยู่ ขับสำบายเลยแหละ ขนาดเราเป็นผู้หญิงก็ยังว่ามันขับสำบาย เปลี่ยนกันบ่เลาว่า <laughs> เลาว่าเปลี่ยนกันบ่ว่าซั้น อืม ขึ้นเขาเด้อค่ะเด้อ มีฮอดคลื่นบัดนี้ ขึ้นเขานะคะ คลื่นก็หายพร้อม แล้วมันต้องใส่เกียร์ N เพราะว่ามันต้องใส่เกียร์ N แล้วก็สตาร์ทแม่นบ่
อืม
มันเกิดจากหยังคือต้องใส่เกียร์ N
ระบบของมันล่ะปกติเราจอดใส่ เจ พี สตาร์ท
เออไอ้ใส่เกียร์ N สตาร์ท
คันบางเทื่อมันกดบ่ได้
สตาร์ท
คันบางเทื่อมันกดบ่ได้ต้องต้อง เกียร์ P บ่ได้ก็เดินมาเกียร์ N จั่งสตาร์ทติด
อืม
เกียร์ P บ่ได้ก็เดินมาเกียร์ N จั่งสตาร์ทติด
อืม
เอาแบตก่อนนั้นบ่เบิดบ่บ่จักบ่เบิดดอกแบตน่ะ
มมันเกี่ยวกับแบตดอกมั้ง
อืมบ่แน่แต่เอาแบตรถมาใส่บัด
เกียร์ P ได้เหรอ
อืมสตาร์ทเกียร์ P แบตมันเปลี่ยน
เราโทรถามเราเบิ่งบ่ล่ะเลายังรับประกันอยู่ สวัสดีค่ะ มันนั่นมันนั่นสั่นหัวสั่นหัวคอนเนี่ยนะคะพากันขึ้นเขาอ่ะอันนี้ ไปทางกาฬสินธุ์สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะสิบหกโมงแล้วคราวเดียว ยังพาเราไปฮอดไสอยู่
นั่งกินข้าวบัดนี้
<laughs> ยังพาเราออกจากกันเขต เขตเขาวง ยังมาเราไปฮอดไสอยู่
เจ็บเอวอะไรยังบ่เข้าใจ
เอาอันนั้นมาเอาผ้าห่มมาบ่ขึ้นเขานะคะ มันไม่ค่อยนะคะ เดี๋ยวเผาให้กัน ลงไลฟ์ก่อนนะคะ มันไม่ค่อยมีสัญญาณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะกลับมาขึ้น